สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาชมความงดงามของเหรียญท้าวเวสสุวรรณ ทรงจำปี เหรียญนี้หลวงพ่ออิฏฐ์ได้สร้างขึ้นเพื่อมอบให้สำนักงานกำลังพลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บูชานะครับ เหรียญนี้ เป็นเนื้อนวโลหะสร้างขึ้นจำนวน 3,000 เหรียญ มาดู อัตลักษณ์ประจำเหรียญรุ่นนี้ครับ ดูตรงซุ้มระฆังจะมีข้อความว่าสกัสสะวชิราวุธัง ยมนัสสะนยนาวุธัง เวสสุวรรณัสสะคทาวุธัง อาละวะกัสสะทุสาวุธัง เป็นอักขระพระคาถาจตุราวุธของเทพทั้งสี่ จากนั้นจะมีข้อความทางซ้ายมือ ด้านล่างขององค์พิมพ์คำว่าอยู่รอดปลอดภัย ด้านขวามือจะมีข้อความว่า ทรัพย์สินเจริญดีนะครับ ส่วนด้านล่าง มีข้อความว่าวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม 2564 นะครับ ไปดูอัตลักษณ์ด้านหลังของเหรียญท้าวเวสสุวรรณโน ด้านบนของเหรียญนะครับ มียันพุทธซ้อนนะครับ มีข้อความภาษาไทยว่าลาภผลเจริญดีทางซ้ายมือนะครับ ส่วนทางขวามือจะมีข้อความว่าปราบศัตรูพินาศนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อให้ข้าราชการตำรวจบูชา จึงมีข้อความปราบศัตรูพินาศนะครับ ส่วน ลงมาล่างนิดหนึ่งนะครับ จะมี ตราโล่เขนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทางขวามือ จะมี โลโก้ เป็น รูปแม่น้ำแม่กลองนะครับ อันเป็นแม่น้ำประจำจังหวัดสมุทรสงคราม จากนั้น ท่านจะเห็นยัน โสรสมหามงคลนะครับ ยันโสรสมหามงคลจัดเป็นยันชั้นสูง เป็นยันที่เกิดจากการนำเอายัน3ชนิดมารวมกัน โดยใช้ตัวเลขแทนความหมายต่างๆอันเป็นมงคลนะครับ จะมี ยันจตุโรนะครับ เป็นยันที่เกี่ยวกับ การทำมาค้าขายนะครับ เจริญรุ่งเรือง ยันสูตรตรีนิสิงเห และด้านนอกสุดจะเป็นยันอริยสัจโสรส โสรสแปลว่า16ชั้นฟ้ามีความหมายถึง ภูมิชั้นรูปภูมิอันเป็นถิ่นที่อยู่ของ พระพรหมทั้ง16ชั้นนะครับ อีกนัยยะหนึ่ง ตามที่ปรากฏในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคและคัมภีร์วิสุทธิมรรคนะครับ ญาณ16หรือโสรสญาณ หมายถึงความหยั่งรู้ ในที่นี้หมายถึงญาณที่เกิดขึ้นแก่ผู้เจริญวิปัสสนาญาณ จนถึงจุดหมายปลายทางคือมรรคผลและนิพพาน
จากนั้นจะมี พระบารมี30ทัศอยู่รอบเหรียญ และจะมีจตุราวุธมหาเทพทั้ง4
โดยเริ่มจากด้านซ้ายมือ จะเป็นอักขระ ยันต์ของอาฬวกยักษ์ มีข้อความว่า อาฬวกัสสะ ทุสาวุธัง ซึ่งท่านมีบ่วงบาศเป็นอาวุธ ต่อไปเป็นอักขระ ของพญายมนะครับอยู่ทางขวามือ ยมนัสสะ นายนาวุธัง พญายมจะมีดวงตาสีแดงเป็นอาวุธ ด้านบน จะมีอักขระยันของพระอินทร์สกัสสะวชิราวุธังนะครับ พระอินทร์มี วชิราวุธเป็นอาวุธ นั่นคือสายฟ้านั่นเองนะครับ และด้านล่างสุดเป็นอาวุธของท้าวเวสสุวรรณ มีข้อความว่า เวสสุวรรณสะคทาวุธังนะครับ คทาหรือกระบองของท้าวเวสสุวรรณ ท่านผู้ชมครับผมได้นำท่านมาชมความงดงามรวมทั้งบารมีของเหรียญท้าวเวสสุวรรณ รุ่นพิทักษ์ทรัพย์แสนล้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พอสมควร ก่อนจากลาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ